ก็สวัสดีมินาซังทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการฝากเงินเหรียญด้วยตู้ยูโจนะครับ อันดับแรกเรากดตรงลูกศรเลยนะครับ ใครมีสมุดบัญชีก็ใส่สมุดบัญชีนะครับ ใครมีการ์ดก็ใส่การ์ดนะครับผม ต่อมาก็กดปุ่มสีเขียวนะครับผม ขึ้นมาหน้านี้ก็ใครจะใส่แบงก์ก็ใส่ตรงที่ลูกศรชี้เลยนะครับผม แล้วก็เอาเหรียญใส่ตามที่เราต้องการใส่นะครับ ขั้นต่ำก็คือ 100 เยนถึง 200 เยนขึ้นนะ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มสีเขียวต่อได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ ขึ้นมาหน้านี้เราก็กดปุ่มสีเขียวไปต่อกันได้เลยนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็จะได้บัตรแล้วก็สลิปคืนครับ